สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ดูการเตรียมออกลูกกุ้งสำหรับฟาร์มเรานะครับ ก็คืออันนี้ก็ลูกกุ้งก้ามกรามนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นนี่วิ่งเป็นสายเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือลูกกุ้งนะครับเนี่ยลูกกุ้งก้ามกราม อันนี้พร้อมออกเลยครับเนี่ยตัวใสแล้วนะครับ เราปรับน้ำจนตัวใสเลยนะฮะ ดูความแข็งแรงของลูกกุ้งนะครับเนี่ยดูว่ายกันเป็นสายเลย กุ้งอันนี้เราปรับน้ำแล้วก็พร้อมที่ไปลงบ่อดินก็พร้อมที่จะกินอาหารเลยนะฮะเนี่ย ก่อนทุกครั้งที่เราจะออกลูกกุ้งให้กับลูกค้าเราก็ต้องสไลด์ก่อนนะครับ ทำความสะอาดนะครับเอาตัวอ่อนออกนะครับ ตัวที่ไม่แข็งแรงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ดูลูกกุ้งว่ายนะฮะเนี่ย เราต้องทำการสไลด์นะครับตัวอ่อนๆออกก่อน วิธีสไลด์ก็จะใช้คันสไลด์แบบนี้นะครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นหัวนะครับ ดูดพวกตะกอนนะครับ แล้วก็เศษอาหารนะครับ ไปก็คือมีแต่ตัวกุ้งอย่างเดียวเลยครับกับคาร์บอนที่ท่านผู้ชมเห็นที่ลูกค้าหลายๆท่านเห็นว่าเอ๊ะอะไรดำๆนะฮะ เป็นสไลด์นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เอาลูกกุ้งไป นะครับมั่นใจได้เลยครับว่าลูกกุ้งแข็งแรงนะครับแล้วก็กินอาหารเก่งนะครับ แล้วก็สะอาดนะครับ เรา สไลด์เอาตัวอ่อนออกหมดนะครับ ดูเขาว่าเป็นระเบียบมากนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจลูกกุ้งนะครับก็ติดต่อทางฟาร์มเราได้นะครับก็เบอร์โทรก็ 0818571450 นะครับเนี่ย ว่ายกันน่าดูเลยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ